สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ จากคราวก่อนเราดูไปแล้วเรื่องของการแชร์ location บน Google Map นะครับ วันนี้ผมมาเติมความสามารถให้เข้าไปอีกนะครับสำหรับช่วงนี้ช่วงอยากสอน เราสามารถจะติดตามตำแหน่งของคนที่เราแชร์ได้ โดยที่เราไม่ต้องคอยเฝ้าตลอดเวลานะคราวที่แล้วเพื่อนๆจำได้ไหมว่าผมบอกไปแล้วว่าเราต้องมานั่งคอยมองใช่ไหมเออเขาอยู่ไหนถึงไหนอะไรเงี้ยจริงๆเรามีความสามารถในการใช้โปรแกรมที่ทำงานได้มากกว่านั้น ก็คือเราสามารถจะปักไว้ได้ว่า ถ้าคนคนนั้นออกจาก location ที่เรากำหนดให้แจ้งเตือน ถ้าคนคนนั้นมาถึง location ที่เรากำหนดให้แจ้งเตือน เช่น ออกจากบ้านเมื่อไหร่ให้แจ้งเตือน กลับถึงบ้านเมื่อไหร่ให้แจ้งเตือนเป็นไง <laughs> ฟังแบบนี้พ่อบ้านใจกล้ามีหนาวนะ ออกจากบ้านปั๊บเมียรู้ กลับถึงบ้านปั๊บเมียรู้ <laughs> แต่อันนี้ก็มีประโยชน์ครับกับพ่อแม่ บางทีพ่อแม่ทำงานใช่ไหมลูกกลับบ้านกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ หรือลูกออกจากโรงเรียนแล้วอ่ะเรารู้นะครับอ่ะมาดูกันครับว่าทำยังไงผมไม่พูดเยอะ เข้าไปที่โปรแกรม Google Map เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปดูในหัวข้อของ Location ที่เราทำแชร์ไว้กับคนคนนั้นนะครับ ผมกลับเข้าไปที่เมนู Profile เลือกไปที่การแชร์ตำแหน่ง แล้วผมก็เลือกไปที่คนที่เราจะต้องการเข้าไปดูนะครับผมก็เข้าไปดูได้อย่างเช่นปุ๊บกดเข้าไปนี่คุณภรรเมียผมอ่ะสังเกตไหมมันมีการแจ้งเตือนอยู่ แล้วก็มีการแจ้งเตือนที่ตอนนี้ผมเพิ่มเอาไว้สองตำแหน่งใช่ไหมตำแหน่งที่ตั้งสองแห่งผมกดไปที่เพิ่มครับ ผมสามารถจะเพิ่มได้ครับ ตอนนี้ผมเพิ่มเอาไว้ก็คือที่บ้านนะครับ ที่บ้านเห็นไหมที่บ้านแล้วก็มีตำแหน่งอื่นที่มันถูกใส่เข้าไปอีก ก็ที่บ้านอีกเหมือนกันพอดีใส่เข้าไปสองอันนะครับ ซึ่งอันนี้เราเลือกได้ครับว่าเราอยากจะเพิ่มตำแหน่งอีกหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราเลือกเข้าไปว่าจะเลือกตำแหน่งไหนถูกไหมเราสามารถกดเพิ่มตำแหน่งได้อีกสมมุติผมบอกว่าผมอยากจะค้นหา location อะไรดีอ่ะพระรามเก้าแล้วกันนะ พระรามเก้าพระรามเก้าผมเลือกพระรามเก้าเซ็นทรัลพระรามเก้าเลือกไปสังเกตไหมลากตำแหน่งได้นะครับว่าอยากจะให้อยู่ที่ตำแหน่งไหนนี่ผมเลือกได้เห็นไหมผมเลือกได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ออกจากตำแหน่งนี้ให้มันแจ้ง สมมติผมเลือกตำแหน่งนี้แล้วกันอ่าตรงนี้ แล้วผมกดเพิ่มเห็นไหมกดเพิ่มปั๊บสังเกตเลยมันจะบอกแล้วว่าตอนนี้สถานที่ที่ใช้ในการแจ้งเตือนก็คือตำแหน่งนี้ ซึ่งการแจ้งเตือนนะครับจะแจ้งเตือนอะไรบ้างสังเกตดูไหมรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มาถึงหรือทุกครั้งที่ออกจากเห็นปะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามสมมติผมบอกว่าผมอยากให้คุณภรรเมียผมเนี่ยพอไปถึงตรงพระรามเก้าตรงนั้นปั๊บให้มีการแจ้งเตือน มันก็จะแจ้งเตือน เวลาที่เธอออกจากตรงนั้นก็มีการแจ้งเตือน ง่ายไหมไม่ยากเลยจากนั้นกดบันทึกครับอ่าไหมเราจะเห็นเลยเนี่ยบันทึกการแจ้งเตือนนะครับตรงพื้นที่นี้ถ้าเมื่อไรก็ตามคุณภรรเมียผมมาถึงหรือออกจากมันจะแจ้งเตือนผมกดบันทึกครับ แค่นี้เองไม่ยากเลยเห็นไหมตอนนี้จะว่ามีตำแหน่งที่เราเปิดเอาไว้สามแห่งแล้วเห็นไหมกดเข้าไปดูได้ครับว่าเราเปิดตำแหน่งอะไรไว้บ้างนะครับในกรณีที่เราต้องการจะลบทิ้งนะครับกดเครื่องหมายจุดๆตรงนี้เราแก้ไขเพื่อลบทิ้งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในกรณีของพ่อแม่นะครับที่อยากจะดูแลบุตรหลานว่าเออออกจากโรงเรียนหรือยังกลับถึงบ้านหรือยังเราสามารถจะมอนิเตอร์ได้ตลอดเวลาไม่ต้องมานั่งคอยเฝ้า ยิ่งถ้าเราแบบว่าเราใช้ Smart Watch นะครับ มันก็จะแจ้งเตือน Notification ที่ตัว Smart Watch ได้เลย เพราะฉะนั้นฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์อีกหนึ่งอันที่น่าสนใจมาก ๆ ในการเติมความสามารถให้กับทาง Google Map ที่เรามีก่อนหน้านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากการแชร์ location นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ในเรื่องของการแจ้งเตือนผ่าน location เวลาที่มาถึงหรือว่าออกจากนะครับ เป็นเติมความสามารถเข้าไปกับตัว Google Map นั่นเองนะครับสำหรับ playlist นี้นะครับอยากสอนเที่ยวหน้าอยากจะเจอกับอะไร หรืออยากให้ผมสอนเรื่องอะไร แจ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดสรรหามาให้นะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า เหมือนเดิมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัดคลิป วันนี้ฝากไว้สำหรับตอนนี้ครับ EasyEasy หกสามเก้าห้า สวัสดีครับ